แต่อาจารย์ต้องวงเล็บข้างล่างไว้ใช้สำหรับการศึกษาเท่านั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าผมอยากจะได้สื่อตรงนี้มานะครับ ผมก็เปิดธรรมดาเลยนะครับ แล้วผมก็เลือกช่วงที่ ผมต้องการที่จะ copy รูปภาพนั้น อย่างเงี้ยผมเปิดทิ้งไว้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็มาที่โปรแกรม d-book pro ผมก็ไปโหมดที่โหมดแก้ไขนะฮะ ผมนี้ขออนุญาตไปหน้าอื่นนะครับ เพราะหน้านี้รู้สึกจะรกแล้ว เต็มหมด เพราะฉะนั้นเราเข้าใจแล้วว่าวิธีการนำภาพ นำวิดีโอนำเสียงเข้ามาก็คือการลากแล้วมาปล่อยมาวางถูกไหมครับ แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือการจับภาพ หน้าจอ ถ้าเป็น Windows ธรรมดาเรากดที่ตัวไหนครับ Print Screen ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น นะฮะถ้าเป็นโปรแกรมอื่นผมก็ไม่แน่ใจว่าทำยังไง แต่โปรแกรมนี้เขาจะให้ตัวนี้มาครับ เขาจะให้กล้องถ่ายภาพมานะครับ อาจารย์ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะครับ แต่กล้องตัวนี้ข้อเสียคืออะไรครับ ไม่สามารถถ่ายเซลฟี่ได้ หมดสิทธิ์ถ่ายเซลฟี่นะฮะกล้องตัวนี้มีฟังก์ชันในการใช้งานอยู่สองฟังก์ชัน หนึ่ง ทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ในโปรแกรมนี้ สามารถจัดภาพได้หมด นะครับ เช่น ผมจะเอาเฉพาะเนื้อหาส่วนเนี้ยสองเฟรมนี้มาใช้สอน ผมก็คลิกเข้าไปในนี้ถ่ายภาพหน้าจอไม่วาง คลิกเข้าไปปั๊บอาจารย์จะเห็นว่า ลักษณะของภาพนั้นเปลี่ยนไปจาก positive ก็คือมองเห็นปกติเป็น negative ส่วนที่เป็นดำๆเขาเรียกว่า negative นะฮะถ้าอาจารย์ไหนทันใช้กล้องฟิล์มจะรู้ว่าเวลาที่เรา ฟิล์มแล้วมาส่องมันจะเป็นฟิล์ม negative นะฮะขณะเดียวกันถ้าอาจารย์ไหนใช้สไลด์ในการฉายขึ้นเขาเรียกว่าภาพนั้นเป็นภาพ positive คือภาพที่มองเห็นปกติ ส่วนที่เป็นภาพปกตินั้นคือส่วนที่เราจะเอา ส่วนที่เป็น negative นั้นที่เป็นสีดำเราจะไม่เอา นะฮะ เพราะฉะนั้นลูกศรจะชี้ลงในส่วนที่เป็น positive เป็นส่วนที่พื้นที่เราจะเอา เช่นผมจะเอาช่องที่สามกับช่องที่สี่เป็นที่สามกับเป็นที่สี่จะเห็นว่าลูกศรนั้นจะทำการงัดชี้ลงถูกไหมครับ พอเราได้ตำแหน่งปั๊บผมคลิกหนึ่งครั้งครับ พอคลิกหนึ่งครั้งปั๊บเมาส์ผมปล่อยนะครับ แต่อย่าไปอย่าเพิ่งคลิกนะครับเมาส์ผมปล่อยนะครับ แล้วผมก็ลากวางลงมาฮะลากลงมาเพื่อเอาอะไรครับ เอาพื้นที่เฉพาะสองเฟรมที่ผมต้องการนี้ แล้วผมคลิกหนึ่งครั้งครับ มาแล้วครับ เป็นการจับภาพเฉพาะส่วน ในโปรแกรมนี้ โอเคไหมฮะ อ่ะลองดูครับ ขอหนึ่งรูปหนึ่งส่วนอาจารย์โอถ่ายตรงไหนก็ได้นะครับ นะฮะวางตรงไหนก็ได้ นะครับเป็นเฟรมต่อไปก็ได้ครับเฟรมนี้รู้สึกจะเยอะไปแล้ว นะครับ อาจารย์ก็จะได้มาลักษณะแบบนี้ เห็นไหมฮะ ถ่ายรูปและวางครับ คำสั่งแรกคำสั่งแรกถ่ายรูปและวางก็คืออะไรฮะรูปนั้นต้องเป็นรูปที่อยู่ในหน้าจอของ d-book pro เท่านั้น เห็นไหมครับ ช่วงนี้จะเป็นการ กะระยะกันยังไม่ถูก นะครับก็คือช่วงการขับรถใหม่ๆกะระยะเบรกไม่ถูกนะฮะ แต่ถ้าอาจารย์กะระยะได้อาจารย์จะรู้ว่าการคลิกครั้งแรกเป็นการเลือกส่วนบน นะฮะการคลิกครั้งที่สองคือการเลือกส่วนล่าง หรือถ้าอาจารย์เริ่มต้นจากส่วนล่างการกะครั้งแรกก็คือการเลือกส่วนล่างการครั้งที่สองก็คือการ ยืนยันว่าจะเอาเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ได้ไหมครับ ไม่ได้ยกมือเลยนะครับอาจารย์ยกมือไหมครับหรือลูกผมเฉยๆครับ เออไม่ได้ครับอ่าเปลี่ยนเลยครับ เพราะฉะนั้น คำสั่งแรกถ่ายภาพและวางนะครับถ่ายภาพหน้าจอและวางนี้ นะฮะเงื่อนไขคืออะไรครับถ่ายภาพเฉพาะส่วนที่อยู่ในหน้าจอของ d-book pro เท่านั้น นะครับ คำสั่งที่สองครับ เริ่มอ๋อกันมากขึ้นแล้วครับ ค่อยๆทยอยอ๋อนะครับ คุณสมบัติของภาพที่เราถ่ายมาเช่นเดียวกันกับ JPEG หรือภาพอื่นเราสามารถสร้าง pop-up window ได้เช่นเดียวกัน นะครับอาจารย์ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับอาจารย์ก็จะเห็นคำว่าอะไรฮะ pop-up window อาจารย์คลิกมาปั๊บรูปที่เราถ่ายมาได้นะครับก็จะเหลือพื้นที่แค่นี้ทำหน้าที่เป็นรูปภาพได้เช่นเดียวกัน นะครับแล้วแต่อาจารย์จะต้องการใช้ไหมแค่นั้นเองนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ไหนนะครับ อาจารย์ทำบ่อยๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะรู้ธรรมชาติของเครื่องมือนะครับ ไม่เป็นไรครับขอตีกำลังกากับหลังสองม้วนเพื่อสองครั้งครั้งหนึ่ง นะฮะ อาจารย์ดูหน้าจอนิดนึงนะครับ อาจารย์ดูหน้าจอนิดนึงนะครับถ้าอาจารย์ double click เข้ามาปั๊บอาจารย์จะเห็นเครื่องมือใช่ไหมครับว่าเครื่องมือกำหนดค่าคืออะไร เมื่อกี้เราทราบคำว่าอะไรครับการสร้าง pop-up window ถูกไหมครับกับค่าเริ่มต้น ใช่ไหมครับ สร้าง pop-up window ตรงนี้นะครับ มีตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำอาจารย์ก็คือคำว่า trimming ครับ คำว่า trimming ถ้าอธิบายให้เข้าใจก็คือ การ crop ถ้าเป็น Windows หรือ Word คือใช้คำสั่ง crop แต่ถ้าอยากจะ crop ในโปรแกรมนี้จะใช้คำว่า trimming แต่การ crop ในโปรแกรมนี้เมื่อใช้คำว่า trimming การ crop จะไม่เหมือนกับ Word หรือ Windows หรือ PowerPoint หน้าตาจะเหมือนกับการถ่ายภาพปกติ เช่นผมใช้คำว่า trimming รูปที่จัดการจะเป็นรูปนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นคำว่า trimming ก็คือการ crop บางส่วนที่จะเอาผมเอาแค่นี้ เรียบร้อยเลยครับผม crop เรียบร้อยแล้ว งงไหมฮะ ก็คือการถ่ายภาพซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ สมมติว่าตอนแรก เราเอามาสองก้อนหยิบมาสองก้อนเอาไปเอามาตัดสินใจโอ้ก้อนนี้ก็เอาดอก เอาสักก้อนนี้ก็พอใช้วิธีการ crop double click เข้าไปแล้วก็ใช้คำว่า trimming คลิกเข้าไปปั๊บอาจารย์ crop เฉพาะรูปนี้มา ปั๊บ ได้แล้วครับ อาจารย์ก็จะได้ภาพนี้ออกมา แต่ถ้าสมมติว่า อาจารย์ต้องการทั้งสองภาพนี้ครั้งเดียวเหรอครับทำไงครับอาจารย์แยก copy ออกมาครับ รูปนี้ทำการ trimming รูปข้างบน รูปนี้ทำการ trimming รูปข้างล่าง อาจารย์ก็จะได้สองรูปแยกออกมาลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือการ trimming ทำได้ทุกอย่างที่เป็นรูปภาพยกเว้นวิดีโอ อ่ะทีนี้ เมื่อกี้แนะนำในเรื่องของการถ่ายภาพวางภาพนะฮะที่หน้าจอเรียบร้อย มีอีกลักษณะหนึ่งก็คือในกรณีที่เราอยากจะได้ภาพอยากได้อยากได้เนี่ย แต่เขาไม่อนุญาตให้เราเซฟ ก็คือการถ่ายภาพข้างนอกโปรแกรม คำสั่งแรกคืออะไรครับถ่ายภาพในโปรแกรม คำสั่งที่สองคือการถ่ายภาพนอกโปรแกรมภาพนั้นไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวขอร้องว่าให้หยุดก่อน ให้พักไว้ก่อน นะครับเช่น ตอนนี้ ผมจะถ่ายภาพ นางเอกเรื่อง I'm Fine Thank you ตรงนี้ อันนี้คือวิดีโอนะครับ ผมหยุดวิดีโอไว้ แล้วหลังจากนั้นผมก็มาคำสั่ง ถ่ายภาพหน้าจอและวางในห้าวินาทีไม่ได้หมายความว่าให้อาจารย์ถ่ายเสร็จภายในห้าวินาที ถ้าเกินนี้เขาจะไม่ถ่ายให้ไม่ใช่นะ หมายความว่าถ้าอาจารย์ใช้คำสั่งนี้ปั๊บโปรแกรมจะถูกยุบตัวลงทันทีแล้วหลังจากนั้น รอการเซต นะฮะ reset ของโปรแกรมขึ้นมา ก็จะเกิดเป็นภาพ negative ขึ้นมา ลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นอาจารย์ก็เลือกในส่วนที่อาจารย์จะก๊อปครับ นะฮะ บนสุดกำหนดพื้นที่ข้างบน คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากลงมาไม่ต้องคลิกนะครับไม่ต้องคลิกที่เมาส์นะฮะลากมาเฉยแล้วก็ก๊อป คลิกหนึ่งครั้งภาพนี้ก็จะวิ่งไปที่โปรแกรมนี้ทันที ได้ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวภาพไหนที่อาจารย์ต้องการอยากจะได้เช่น แม้กระทั่ง ตัวหนังสือที่เป็นไฟล์ Windows กี่ครั้งพิมพ์ กี่ครั้งกี่ครั้งเพราะว่าพิมพ์สัมผัสไม่เป็น ใช้วิธีการถ่ายภาพเลยครับ คลิกปั๊บถ่ายภาพห้าวินาทีเปิดโปรแกรม Windows รอไว้ในส่วนที่เราต้องการจะเอา ใช่ไหมครับแล้วก็ถ่ายมาเลยครับข้อสี่ถึงข้อสิบสี่เลยครับจบ ลากเข้ามา ปั๊บ <coughs> มาแล้วครับ มาอยู่ในเฟรมนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอาจารย์จินตนาการออกต่อไปไหมครับว่าต่อไปเราสามารถเอาทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ในนอกโปรแกรมนั้นมาใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือรูปภาพวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนะครับประมาณนี้ ถามว่าแก้ไขเช่นคำนี้ผิดเขียนผิดไม่ได้ครับอาจารย์ต้องกลับไปแก้ไขที่ต้นฉบับแล้วอาจารย์ก็เรียกเข้ามาใหม่ด้วยวิธีการถ่ายภาพ แต่เมื่ออาจารย์เอาเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่า ไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มีแต่เราต้องการที่จะประหยัดพื้นที่อาจารย์ก็ทำไงครับสร้าง pop up window แล้วก็ปิดไว้ นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ทำไงครับสร้าง pop up window แล้วก็ปิดไว้ แล้วกำหนดอะไรครับ กำหนดคุณสมบัติค่าเริ่มต้นว่าเป็นอะไร image นะ อันนี้เป็นค่าเริ่มต้นเป็น image นะ คลิกแค่นี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นไงครับ ถูกจำกัดพื้นที่ออกมาถึงเวลาที่เรานำเสนอคลิกมาปั๊บ ภาพนี้ก็ยังอยู่ ขยายได้ไหมครับ ซูมได้ไหมครับ ลากเข้ามาครับ ซูมได้อีกไหมครับ ไม่ได้แล้ว ต้องมาเริ่มต้นใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ครับ เห็นไหมฮะ คลิกอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ สัญลักษณ์นี้นะครับก็คือการกลับไปอีกไป นะครับหน้านี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการจัดการก็จะประหยัดมากขึ้นใช้พื้นที่น้อยขึ้น นะครับ โอเคไหมครับอาจารย์ช่วงนี้เที่ยงตรงพอดี ขออนุญาตพักเที่ยง นะครับเพราะพอพอเรียบร้อยแล้วหลายท่าน นะครับพักเบรกความงงไว้ก่อน ในช่วงระหว่างนี้อาจารย์ไม่เข้าใจอะไรอาจารย์เดินถามส่วนตัวกับผมก็ได้หรือผู้ช่วยวิทยากรผมก็ได้นะครับช่วงนี้ขออนุญาตท่านผู้บริการอาจารย์สุรพลนะครับขอเบรกช่วงเช้าไว้แค่นี้นะครับในช่วงบ่ายเรามาลุยกันต่อให้จบ ไม่จบไม่กลับบ้าน